โอ้ย มาบ่ลง มาก็จนตื่น
<laughs> หมาก็จะตื่น
เอ้า โอ้ยถึงจะจ่อมาตอนใดเลยเนาะ
ไปออกไปเที่ยวไปเล่นไป นี่เลื่อนเลยค่ะ
ลงไปใส่เบ็ดน่ะ
ใส่เป็นป่า
เออเราลงไปมันนี่เห็นไหม
ช่วงนี้
เออ เขาเป็นแถวนานนะบ่ ลงไปเพิ่งเติบไปไร
ลงไปใส่เบ็ด
เออลงไปใส่เบ็ด
เมื่อเช้าฉันลงไป หลังบ้านพญาเลินนี่จ้ะ ต่อมานี่ก็ ตีของคู่แฝดนี่ แถวป่าตรงนี้ก็ออกไป หนทาง เดี๋ยวไปจอบคู่เดี๋ยวไปจอบคู่แฝดก่อน ทำอะไรกิน เย็นนี้นะคะ มาคู่แฝดอีกแล้วค่ะ มันคงเป็นโดกโดกพี่น้อง ทำอะไรกินจ้า
เมียนมะเขือ แล้วก็จีนาง
ปี๊บบ่ทันได้คำ เธอเห็นบ่ทันได้ตกดินซ้ำ
ห้าโมงป่ายแล้ว
ป้าด คือว่าเราเคยกินข้าวแต่เช้าแต่เว้น
ฝนตกลิ้นก็ต้องกินข้าวธรรมดาตัวเนาะ
แต่ก็นอน
ตกลิ้น
ก็บ่ใส่เบ็ดปากแพท
ใช่ไปเลย
ฮะ
ใช่ไปเลย
มื้อนี้ ไปแล้ว ได้อยู่
โอ้โหโทรกลับไป
ก็เลย
มาพ่อกินข้าวอีกแล้วจี้หนังเบิ่น
แม่ที่นาง
โอ้ย
กะทิ
จากหนังงัวแต่ข้าวใด
จักเต โอ้แต่เตพุ่นแหละ
โอ้ยแม่พอตกดิน ประมาณสิพอชั่วโมงแล้วนี่
พายุเขาละเขาเวียดนาม
พายุอิหยัง
จาก
พายุยุกิ บ่แม่นพายุค่อยเสียค่อยงอค่อยใหญ่ดอก
ยัง
เห็นเขาไล่สดอยู่ช่วยเห็นอยู่ เวียดนามน้ำท่วมพายุเขาเขา แล้วก็เขามาลาวฮอดไทยจ้า เตรียมรับมือผู้ใดอยู่ต่ำก็ได้น้ำสิท่วม แต่ว่าบ้านเฮาน่ะบ้านทั้งบ้านนางน่ะมันบ่ท่วมหรอกค่ะมันเป็นโนนสูงพี่น้องโนนสูงสูง
จะมาถ่วมเธออันแถวหาตัง
มันต้องท่วมผู้ใดแถวปากช่องพุ่นแล้วก่อน
อันนี้
ละหาน้ำ ปีที่เคยท่วมพุ่น
แม่นละฮะ
ท่วมมิดอหลี
ละหาน้ำสมควร
เนาะคันท่วมมาฮอดบ่เห็นหลังคาพุ่นน่ะ บ้านเขามันอยู่ลุบ
แถวนั้นมันเคยถ่วม มันไก่ซี
อ้วบ่ฮู้อิหยังเขาเลาะเขาแหล
เป็นยัง ปะอัน ก็ออก
บักหนึ่งเด้อค่ะ
ใช้เบ็ดยังวะ
ใส่
มันไปผู้เดียวมัน
ป่า
ถามยังกบแรงครับ
แต่บ่ได้
ฝนตกไปเนี่ย
แต่ว่าแถวหนทางบัดเคยเห็นอยู่จ้ะ กบนะ
ก็มันก็สิออกไปลงหายัดแห่แล้วตอนเช้า
ต้องพ่นลิ้นเอานี่เนาะ มันเป็นยังทลายกบกูจะไปเลย
ได้กับลุงกับกากับประแซง
เป็นยังสายแถวนานี่
เอาปลาไปเพิ่งกันไป
เขาสิไปทางไหนเขาก็เลาะ
ต่อไปเด็ดกัน
และนางคือเดินแล้ว
ก็เลาะเงี้ยกามแคมป่า เป็นไหม
อาหารเย็นพวกนางจานนี้นะคะ จี จีหนังจ้าบ่แม่นชีหลอดเด้อจ้าพี่น้อง
จีนะ
อันนี้คือหนังนะคะหนังบ่ได้ทุบขนดอกขนมันบ่มี แม่นบ่
แม่นขูดนาง
งัวน้อยบ่
ขูดนางมันออก
อ๋อหนังอ๋องัวงัวเผา แล้วก็ขูดหนัง อันนั้นบ่แม่นแจ่วแล้วจ้าตำมะเขือ
ก็สิกินยัง ประมาณสองสามสิบไปบอกเฮ็ดกระบอกไปหาเฮ็ดอยู่ ห้ามไปประตูมาเลย
แซ่บบ่
ไปกับงาน
แซ่บไหมคะ อืม ฝนตกลิ้นแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คุณแม่เป็นอะไรคะคุณแม่
นอนให้หนาว
คุณแม่นอนคุณแม่หนาวปัดอึดหมองนอน
นอน
คือมานอนนี้
นอนจ้ะ
กินข้าวแรงแล้ว
บ่
บ่กินบ่
หนาว
กินบ่กิน
เอ๊ะยังบ่ทันได้กิน
กินค่ะได้อะไรกินนะคะ ไม่มาสิตับมะฮุงนะคะ
ลงมาอีเงิน
ปิ้งปลาก็มีแต่ ปลาไม่เงี้ยง
ปลาดุกสองตัวสามตัว
ปลารสตัวสองตัว
ปลาหลดสามตัว ปลาขอสองตัว
ก็ยังออกมาเกี่ยวหมูนะจ๊ะ
นี่นะ
บุญแปลบักหน้าบุญ ในตู้เย็น
ตู้เย็นมายังบ่ยังคุณต้องมีตู้เย็นค่ะ
ทำนะแปดเดือนบ่ว่า
เจ็ดเดือนแปดเดือนไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยว มันตัดไป
ทำ ตอนมึงแปดเดือนนะกูเคยจ้ะ แปดเดือน แปดเดือน
ยังขึ้นมายังเนอะ บ้ากูยัง เฮ็ดอะไร ยัง แม่เจ็บแต่ว่า สบายเราคนเดียวเลย อีเงิน
เกาหลีเจ็บ เกาหลี
ล้มเนี่ยไป
มีเงิน อยาก เป็นยังว่าคนขั้นเทพนะบ่เห็น
คนตกลง
ลงนี่ดาว
เพาะเด้
เห็นหัวเห็นนางอยู่ เห็นหัวเห็นนางอยู่ เห็นหัวเห็นนางอยู่
เอียงแล้วทำ
เห็นหัว
พ่อว่าจุ
ลงไป
เดี๋ยวจะตำส้มกินตอนเย็นนะคะ ตำจะได้กระแสเพื่อเก่าพี่น้องตำมะคง
เออจะกินกระแส
ไม่ได้กินโดนละ
สบายดีพี่น้อง
ตำมะฮุ่งกับขวดจิหรอ
ดอกเค็มอีกเยอะนะ
กินคำเดียว
<laughs> ไปล้างน้ำมาอุ่นไหม ให้ไม่ให้กินมือเดียวขวดจิโร่กินกับอะไรเค็ม
ไปเบอร์ไปรายงานตัวดู
เอาสองบ่วงบ่ถามแม่เพิ่นเอาสองบ่วงบ่ เจ็บเสือนะ ว่าใช่สองบ่วง
คนบ่เคยเห็นกิน ขวดจิโร่ยัง บ่ได้
นางเหมยขวดจิหรอมีไฟกินได้จ้ากินแบบประหยัดขวดแบบนี้
เงิน แล้วบอก เงิน
น้องกลับมาบอก โคตรไร มาไม่ถึง
สองสาม อยู่ใช้กับอยู่ไหน โอ้ย นอนลงแม่ นอนลง
กินข้าวจ้า มาเด้อพี่น้องป้องปลายป้องเงาป้องกลาง
มากินเถอะ เห็นไหมยาย
คุณแม่ว่าย่านเพชรเพชร บาจ้ำแจ้วผัดเป๊ะเป๊ะ
จะจะคือ จับบ่แม่นเลยฮะ
กินนะแม่นี่ หลานสาวขว
มากันค่ะ
<laughs> นางเมยขวบผู้ใดกตี
เห็นขวบเลยดิ
จะคือ
เอาซีหนุกหน่อย
นะมาให้ก็กิน
สองมือกับเบิร์ดจิโร่กำเดียว
<laughs> กินข้าวกับข้าวแบบประหยัดประหยัดนะคะ
ยายอะไรอีกมา
เจ้าก็ยังมามาเขียว แล้วย่างเขาแล้ว
แล้วก็ซื้อมะขามมาเขียบด้วย มาเขียบมันโดกได้ถูก
เราบอกขายเรามาหา
โดกได้
ให้เอาขายบอกขายเรามาหา มันขายแล้วก็เป็นชงไปชง
จำมาหุ้งก็จนแดงครึ่งครึ่ง
เขาจะขายกันเป็นชิ้นหน่อยอ่ะ
อืม
คนในม่านป่าบ่
มันเพชรแต่ โอ้ยต้องกระโต
โอ้ยป่าจังได
ปลาเสียโต
น้ำกระไหลจอกจอกสำเนียวหมานี่
ไม่ใช่ปลารสนะทะเลชุกบอ
เอาแต่หัวแรงอันนี้
เนาะตัวเดียวเนี่ย
ของเจ้าป่าบริลงบ่
ปิ้งปลารสปลาลี่ปลาหอยปลอม
มักนะฮะกะลงเอ้า
ลงบนไหมคะ
ได้บ่
ได้เอียงมาให้
ได้มาเคียบอ่ะ
ปลา
ของโปรด
ตัวซุก
ดีจัง
คุณ
แน่ตัว
เลย
ยายนะจ๊ะ
เออเอ้า
อ้าวหน่อยหน่อย
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่หั่นแหละเอ้ยบ่ตื่นเก็บ
ลายบ่
หลายอยู่
เออ
ตกใจไหมคะมามาไม่ทันค่ะ
ดกได้ของเราปี
มาเอากินแล้ว
ขอบใจหลาย
ใดมันกระดก
เออ
ปีใดกระดกของเราเนี่ย
ๆคุณยาย
มาให้ข้างเขาไปชงให้ยายก่อน
เราแบบคายบ่
โอ้ยเอามันรับปิดมันสุกแล้วยาย
มันโตซุกก็มีโตอัน
ตัวสุกตัวดิบเนาะ
เพิ่ม
ส่วงนี้มาเขียบมักน้อยหน้า
งานบักม่วงแล้วก็บักโคนบักม่วงมาให้พี่น้องเอ้ย
ของยายแน่นะครับ
เขาเลยทางหางเขาไปกินข้าว
ยังเชื่ออยู่เจ๊บ่กินข้าวบ่
ยายยายข้างบ้านนี่ล่ะ อันเมื่อวานนี่ก็แม่นางเวยไปรับ สามีเพิ่นอยู่สวรรค์พุ่นเด้ ไปหาหมอ
แล้วย่างได้แล้วมัน
เราไม่แห้งไปแล้ว
อ่ะยาย
เอาว่ากินข้าวบ่ติดหนึ่งเหรอ
บอกว่าไงก็ดี เจ๊บ่กินบ่ค่ะ
เอาปะตะว่าเขารวยรวย
เขาแบบ
ไอ้เหี้ยหายย่านตาย
เราจะ
อ่ะยายกินไหมมะเขียบนี่
โอ้
ยายแล้วก็เริ่ม
มาแม่พี่น้องปองปายกาสวัสดีนะจ้า
แล้วก็เริ่มอิ่มมาเขียบแล้วยายก็ได้
อืม
กินมะเขือ
พ่อบอกแป๊บพ่อบอกแป๊บไปเยอะไปไปเผาเมื่อวานนี่
เอาไว้กินก็มะเขือ
คืนนี้
คืนแล้วก็จมไม่จะตายอยากตายยันตายดีคือเป็นตายปลาคืออะไรเรา
จะสีใจไปเถอะ
ตำมะฮุ่งปิ้งปลา
ไปแล้วพัดงานได้
มันเละเลยเนาะ
โอ้มันเละแล้วนี่แม่
พอเท่ายุได้พอเท่ายุได้นะเขาเต็มอยู่ชั่วโมง
เราเบิดพักผ่อน
นี่โอ้ยอันนี้ก็สุกแล้วแม่
ป้าด
มันกินน้ำบ่ทันหน่วยบักใหญ่เนาะ
พอเท่ายุ
นี่แม่หน่วยเละแล้วออก
มันกระเพาะเป็น
โอ้ยนี่ก็สุกเละเอื้อนนี่
นั่งเก็บ
สุกบ่แล้ว
โอ้ยมาเลย
ที่อะไรนี่เลย
อันนี้มันสุกคาต้นแม่นี่ นั่นมันแตะสุกแล้วนี่
ฟ้าก็ มาทำเลย
แต่บ่ทันเละ
โอ้ยแม่
ฟ้าว่าขึ้น
ในเฮือนนะมันกระชุกคือกันแม่
ที่อยู่แจ้งมือที่นู่น
ของคุณยายกระดกบาดก เก็บจากเทื่อละยาย
ในเฮือนเฮานะมันกระชุก ในเฮือนเฮาจะขาหัวนะชุกแล้ว เหมือนนั้นก็ได้สามสี่หมา
คุณยายอันข้างบ้านเก็บมาให้
เสียเรา กุ๊กมันก็ได้หลายกันดู
ของเราหลายต้น
อืมของเรามันจดใหญ่เยอะเยอะ ไม่ได้จ้างเขาจะจ้า ปิ้งปลา
คือวิ่งไปกินอันนี้ชู
ปิ้งปลาสุคุณยายบอกว่าให้ไปล้างน้ำจะมาขัวไหม
ล่างจะได้มันตอนมันขวดมันว่ามันใส่น้ำลายบักลายแล้วมันซึมเข้าไปเนื้อมันเด้
ก็ไปล้างล้างล้าง
เอาไปแกงใส่น้ำไม้แกงใส่หยังจ้ะ
อืมเลยจัง
เขาเลยนะ
เขาจ้าง เขากินเขากินกับมาม่าอิ่ม
บางหลัง
ฝนตกแล้วเปียกเปื้อน เละตุ้มเปะ หังกะเซา ตกตั้งแต่สองโมงยันหกโมง เดี๋ยวรอรุ่น คืนนี้ฝนสิตกบ่ยังมืดฝนอยู่เด้ ท่านผู้ชม
ลายเรื่องเรากับนายก็เลยลาย
อืม
รอยฝนตกแห้งเนี่ยสิได้ไปยามโตงก็บ่ได้ไป
เนื้อของเราเนื้อ
อืม เรื่องเนี้ย ไม่ค่อยมีนายเนาะ
เอาที่ปลูกแถวขางหัวในกระพันของเราแล้วเนี่ย ตะกี้เขาเพาะพันธุ์เขาเอา
ในในเฮือนเฮือนแม่บ่ได้เป็นบงเป็นแมงนะมีแต่หน่วยเฮาอันนี้แหละเนี่ย
ก็เน่าเนาะ
มันจะเริ่มจะเป็นแมง แมงเจาบอกดอก
พันธุ์ของเราแล้วปลูกแถวข้างหัว
ของเจ้านะกลับเมื่อบ่แม่นเหียกแจ๊กแซกบ่ยาย
จัก
หืม
เมื่อมันย้อนลงทางเราจริงเก็บทำว่า เอาน้ำไปอีกว่าแม่จะอยู่เขาคือเราน่ะแต่ว่า
เขาก็ยื้อเข้าไป
มองแคมนี่เด้
เด็กน้อยแห่งกะหลาย
มันมองหัว
เขาก็หิวเลยให้เขากินน้ำ
หัวห่านอีแสงนั่นดกนะแม่ต้นน่ะเนาะผัดดก ต้นหนองดก
บักออกว่าเจอมัน
หิวก็บ่ว่าดอกจนเจ้าของเฮือนบ่ได้กิน
อืม เก็บทันกับทัน
ยังบ่ทันได้แก่ซ้ำไปหาอีกทีว่าเบิดแล้ว
ห้องรวยจนแหละ ออกมานั่งเขาไปบีบไปครับ
บีบบ่
เพราะไปชุบ มันดับ ไปบีบมันออก
อืมกระดับนะเพื่อจะไปบีบมัน
ลูกอีปิ้ง
ว่า ว่าแต่เจ้าของเขาบ่อยู่
อี
นี่
อีนี่ อืมใช่ไหม ไปบีลงไปได้อ่ำยังมันได้เที่ยวอยู่นี้
ป้าแล้วคนหายมาลายดิคือบักใหญ่ๆเนาะ
โอ้ย
คือว่าละเขาได้กินชั่วมือแล้วมันชุบชั่วมือเลย
เราไปขายเขาเราไปขาย
อันมื้อน่ะเราเห็นเขามาขายกระทงทงในแม่ทงละยี่สิบบาทมาเราขาย จากบ้านได้มาเราขาย มันหลาย บ้านเฮาบัดขายแพงก็บ่ได้
เป็นโลเนาะโลป่ายผู้ได้หาจำนะ
อยู่ในเมืองบัดขายโลละ ห้าสิบพันพุ่น
อืม
อันนี้มันโลกว่าพุ่นเด้
โลป่าย
โลหนึ่งนี่หน่อยหนึ่ง
เออ
โลหนึ่งละสี่หาหน่วย
หกหน่วยเจ็ดหน่วย โลละห้าสิบ
ลูกเพื่อน
กับเพื่อน
พัน
กระดก
ไม่ใช่เชิญเนาะดกทำไมเนาะ
มันก็ขาย
เมื่อวานก็เราก็เอามาขายเราขายนั่นนะ
เบอร์ยัง
ต้นเดียวของเราน่ะต้นบักใหญ่น่ะดกดก
คืองานอยากไปบันคึมเบอร์ยังอยู่คู่กัน ลงเรา
เราเราไปเฮ็ดถุงใหญ่ ถุงบักใหญ่
ถุงละยี่สิบบาทบ่ได้ขายเป็นกิโลคือในเมือง
ไปเป็นถุง
เออ
ขายเป็นถุงละยี่สิบบาท
อ่ะ จงให้เขาสองตัว
เขาก็กินจังเขาก็มากิน
จงให้ช่องตัวปลาโลตัวนั้นกับปลาดุกตัวนั้น
ไปอยากนอนหาถึงนั้น
เขาประกาศอย่างไร
ยากฎหมายกฎหมาย
นี่กระทั่งว่าเขาประกาศพายุ
อืม
ชอบเอาเขาชอบละลายเหมือนนะ
ก็ลูกขึ้นมาเมื่อนี้บ่ลูกสาว
เต็มหาคุณดุน กลางคืนก็เต็ม
อืมเขามาเผา
มีแต่คนตายท่านผู้ชม
เป็นคนป่วย
ไม่ชุบบริโภคแล้วหนักนะทุก โอเคโซ่อาบน้ำ อย่างที่เราไปอาบน้ำ
แบบนั้นมันก็เฮ็ดของมันไปบ่ได้
ลูกก็บ่มีนะน้อยนะเคยเอา
ที่ดินแล้วว่าในเงินเนาะ
อืม
อืม
มันเคยสอง
มันก็อยาก
ผลมียังเขาเนี่ยเออ
อย่าไปว่าพื้นเขา
เดินเขาอ่ะ
เออ
เดินก่อน
แล้วปลูกเงินอยู่ซื่อๆนะ
เออโอ้โห
ต้องเราขายไปแบบนั้น
เราไม่ยังบ่อยอ่ะ
มันปุกกระปุกเขาเดียวเขา
สวัสดีท่านผู้ชม
อ้าว
ได้เขาไม่เชื่อ
ปลาซิวกับบ่ลงเมื่อคืนนี่กินหมกปลาซิว
นะ
เมื่อวานผัดลงเด้
แล้ว
เอาไว้ในหมกนึง
มัน
นั่งบ่เหาะเจอนะจู
ตกจำนี่
คนสำนี้
จากในใส่มันบ่ได้แห้ง
หาอยู่มันบ่
เอิดเอิดมาแล้วก็แชดแชด
บ่ให้นักลงเลย
ลมลม
ปะอันน่ะหลายหลายบ่เบี้ยบ่เบี้ย
ปะอันสิว่า
เนาะ
แถวไห้ตะกร้าง
แบบไม่ลงจักมันยังไงนี่นะ
นี่ไงนี่ตะกร้าอย่างเงี้ย
จบเก็บจบเก็บ
ไปร้านนะผมก็คลีนะบลมบลมบลม
บ่จักเลี้ยงลูกบ่จัก
ประข้อนะฮะ
อ๋อก็คนมากิน
คันมันตกแห้ง
มาอ่ะ
มันจีดเรา
ซ้ำสิลงปลาเค็งเลย
โดนไปกินไปเนาะ
มันบ่ได้เผ็ดอ่ะ แดงเฉย
เรื่องอย่ากินก็ไม่เก็บ
กินตัวทอเล็บนี่ บัดนั้นพระตัวใหญ่บ่เข้าไปใส่เบ็ดบัดไปคิดเพิ่นจะตัวเท่านี้เนาะมากิน
ตัวใหญ่มันก็มี
นี่ก็มันรับมามามันจะตัวน้อยมากิน
คือปลาข้อเนี่ย ตัวน้อยมันยังบ้านลง
ตัวเลี้ยงลูกก็มีเห็นบ่ในภายกกะลินั่นยังแดงๆอยู่หยั่ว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 
พ่อมันจับมันโกง
แถวให้ตะกะกันมีแต่ปลาข้อเลี้ยงลูก
ว่ามันล่องช้ำทีช้ำลูกคอลูกจิก
หล่าพุ่นแม่มันลงตัวน้อยนะ
จะเก้า
ตัวหัวปีมันสิลงตัวใหญ่ตัวรุ่นนี้ได้นะ
ตอนนี้มือ
รุ่นตัวหัวปี
ใครอยู่ปีนี้พ้นมัน ตกเรื่อยๆมันบ่แห้ง
หนัก หนักบริขอน
ก็แม่นพรมมันพ้นถิ่มช่วง
ตอนมันหล่นน้องนะสงสัยมันออกบนเอาประคอนนี่ตะกี้เราเป็นแพร่เป็นแพร่เดี๋ยวบ่มีเนาะ
น้ำคอดมัน นี่หลาย
มันบืน
มันเบิ่นออกเบิด
เมื่อบ่มันเลี้ยงลูกแถวให้หน้าเนี่ย
ทั้งปลาดุกปลาข้อทั้งปลาเค็งปิงปลามันได้
เบิ่นออกเบิด มันออกข้างในมันกินลูกไป
บ่อยากก็ยาก เลิกๆแล้ว มันได้จงไว้สองโตกับพ่อโต ปลาดุกตัวนึงปลาดุกตัวนึง
ทำเอาเบ็ดไปใส่ ในสระนี่ค่ำๆเนาะ
เนาะมันมืดนะ
ปลาดุกมันหลายๆมันเป็นสิบ
ใส่ปลาดุก
ใส่ขี้กระเดือนนะกระดูกแท้ๆถือแท้นอน
มันจะโตยังไงอ่ะ
ใส่กลางคืน
ไปปล่อยอย่างนั้นด้วยจ้ะไปปล่อยของน้อง
อืม น้อง
ปลดกระลงตรงเท่าละ สองโตสามโต
ปีนี้มีปลาโลดน่ะ
ปีนั้นนะ
หลายปีแล้วมันบ่มีปลาโลดนะสองสามปีแล้วมันบ่มีปลาโลดนะปีนี้เพิ่นเห็นปลาโลด
มันขึ้นมาบ่เนาะให้มันอยู่ในหนอง
บ่มีหลำขึ้นมา น้องบ่ได้มีว่าหั่นช่วงน้ำน้ำแห้งบ่ได้เห็น
ได้ได้ได้แห้งเลย
น้ำบ่พอสิขึ้นมาขึ้นมาทางใดเนาะ
บุญฝนตกนะขึ้นมาตามน้ำจอดน้ำไหลก็บุญขึ้นมา
น้ำเจาะแท้เนาะ
พอถึงเรื่องเขาปล่อยขึ้นมาหอดหน้าพี่เวลา
ขึ้นมาบ่เลยนะ
ปล่อยอยู่ภายก็เขารีบนะ
มันเบิ่นเพิ่น
ตัวขึ้นมา แล้วมันก็ลง
ทำช่องนิ้วนี่มันถือเบ็ดฮะเอาถือเบ็ด
เป็นไงไว้แดงก็ปล่อยวงเดือนที่แล้ว
เนาะ ตัวทำช่องนิ้วนะ
ไม่ใช่สอนลูกมันนี่ลูกปลานิล
ลูกมันก็ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้มาเขียบมัน
กินไม่วุ่นเขียบ
อะไรบางอย่างบางอย่าง เขียบหนัง
กินหน่วยหนึ่งก็อิ่มเลย
กินกับบ่เบิด ในมันอึดเนาะมันจะที่อย่างเดียว กินจนกัดเต็มคำในช่องใน
อะไร เรื่องบละบรุษก่อนไหน
นี่มองแทบหน้าน่ะมาเก็บมาเก็บกระดูกหอมแม่ มันมีเนื้อ
มันจะในบ่
ในปีเข้าไปมันจะใน
กูมีอย่างนี้
ปีละครั้ง
แซ่บเลยเฮ้ยได้กินกับข้าวอะ
กินข้าว
ภูเขาบ่มี
ยายกันนั่นแหละ
อืม
แล้วบ่มีอะไร แซ่บแท้ๆอันซื้อมาให้ก็แพงเท่าไหร่ก็ซื้อ
แล้วแต่ว่า
บัดมีแล้วกูบ่อยากนะ
เอากินอยู่คุมื้อกิน
อืม
คุมื้อ เพราะว่าก็กิน ช่วยร้อยคือเมื่อกินข้าวได้กินมาเถีย ที่ร้านไป
แล้วก็แล้วบ่
แล้ว มีไว้
เก็บใน
เที่ยวกินกับขนมยังก็แล้วไป
พวกนั้นเป็น ตะกร้า ตะทงดำ
คันเราปลูกจัก สิบสามต้นซ้ำสิได้ขาย ปลูกเป็นแถว
เพิ่นก็ปลูกน้ำบ้านน้องชิโน่เด้เฮือนหลังนะเฮือนผมไม่เฒ่าอันน่ะเสียบางหัน
อืม
แล้วปลูกเป็นแถวเป็นแถวงามงามนะ
คือเงินเขานั่นแล้วไม่เท่านาคไม่เท่าอย่างนั้นนะ
อืม เขาปลูกเป็นแถวไปเรียนไปเรียนไปเรียนเป็นชวนหั่นเด้เบิดเป็นชวน มันจะโกงมาเขียบ
ห้าหกกก ห้าหกกกกับปันได ทำไม่ได้นะ
ในเงินนะ
บ่ายป่ะ มันโดกป่ะ
หาหกกเกิดแล้วมีแต่ต้นใหญ่เก็บแต่ละถัง
เนาะหมากมันดก
มันโตง่าย คุณแม่มันปลูกตรงนั้นก็ได้ขาย
เลยบ้านโพนไปหน้าบ้านนะอันบ้านนะก็ปลูก ขายที่มาเขียบ แถวข้างทางนะเกาะมาก่อน
แต่เขาขายแพงในแต่ข้างทาง บ่ได้มีหน่วยอันนั้นจังซี่หน่วยบ่แก่สำนะ
อืมยังแพงนะ
ทำหนึ่งเขามาขายแล้วมันบ่ว่ามันบ่อยากแค่
จนมันดำ
ถ้าจะปลูกมันก็ได้กินไว้นะแม่ปีสองปีเองเนาะ
บ่
ปีเดียวตั้งขวบไปกินได้คนเห็นหมวยสวนเนี่ยเป็นช่องปีเลย อืม มาเป็นมาใช่
อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาเหนียวแล้วพระจากกันแล้วจ้าสวัสดีเจ้าค่ะ
เอานกมาได้ใส่นะ